ลัคนาราศีมีนครับ ดาวเสาร์ยกย้ายเข้าทับลัคนาราศี บังเกิดโชคลาภแล้วก็ลาภผลในชีวิต แต่จะต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่หลวงนะครับ สวัสดีครับ หยิบดาวมาเล่าดวงครับวันนี้ในวาระที่ดาวเสาร์ยกย้าย ในวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 นะครับ ดาวเสาร์ย้ายราศีจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนะครับ ราศีมีนรวมไปถึงลัคนาราศีมีน เป็นเจ้าภาพของดาวเสาร์ในรอบนี้ คุณจะต้องอยู่กับดาวเสาร์ไปยาวๆถึง 2 ปีครึ่งนะครับ แต่นะครับ ในรอบที่ดาวเสาร์โคจร ไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะที่เดินแล้วมีการถอยหลัง มีการหยุดนิ่งจนถอยหลังนะยักแย่ยักยัน <laughs> จะมาก็ไม่มาเต็มตัวนะครับ ก็มีถอยเข้าไปอีกนะครับ ในไทม์ไลน์ของดาวเสาร์นะครับ วันที่ 19 พฤษภาคมเนี่ยจะย้ายเข้ามาทับที่ลัคนาราศีมีนก่อน นะครับ แล้วจะอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยไป 3 เดือน 3 เดือนนะครับ จะย้ายออกจากราศีมีนวันที่ 23 สิงหาคมนะครับ ย้ายออกเนี่ยคือหมายถึงว่าเขาไม่ได้ย้ายออกไปเลยนะ เขาไปพักชั่วคราว <laughs> เขาไปพักที่ราศีกุมชั่วคราวเขาถอยหลังไปนะครับ ไปอยู่ที่ราศีกุมเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมนะครับ ไปจนถึง 13 กุมภาพันธ์ 69 คือข้ามปีเลยนะครับ 23 สิงหา 68 อยู่ยาวถึง 13 กุมภาพันธ์ 69 นะครับ แล้วก็ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 69 นั่นแหละเวลา 10:16 น.เนี่ย เขาย้าย มากลับมาที่ราศีมีนอีกครั้งหนึ่งเป็นคำรบที่2นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ราศีมีนเองก็ มีเวลาที่จะตั้งหลัก มีเวลาที่จะ ปรับจูนหลายๆอย่างในชีวิตนะครับ บอกว่าทำไมต้องตั้งหลักนะครับ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ย เอาตามตำราเดิมก็บอกว่า โทษทุกข์ให้ทายเสาอะ โทษภัยต่างๆความทุกข์ตรมความยากเข็ญเนี่ย ภาระหน้าที่ความกดดัน เรื่องของความอดทน ความหนักหน่วงหรือวิบากกรรมเนี่ย ให้ดูที่ดาวเสาร์เลยนะครับถ้าโดนเสาทับโดนเสาเล็งเนี่ยอันนี้คือหนัก นะ คราวนี้จะต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของความทุกข์เพียงอย่างเดียวแต่ที่หมอแมนเกริ่นไว้หัวคลิปเลยนะครับนั่นคือโชคลาภและลาภผลในชีวิตที่จะมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มันใหญ่หลวง นะครับเพราะอะไรล่ะเพราะว่าสำหรับราศีมีนนั้นดาวเสาร์เนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะครับ ลาภะแปลว่าโชคลาภ ลาภะแปลว่าลาภผลในชีวิต เมื่อดาวโชคลาภ สมมติเราตัดคำว่าดาวเสาร์ไปก่อนนะ ทุกคนตอนนี้ราศีมีนเนี่ยนะตัดคำว่าดาวเสาร์ไปก่อน นะครับในโหราศาสตร์ก็จะมี12ภพเรือนนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือภพเรือนลาภะหรือว่าโชคลาภ ลาภผลในชีวิต แปลว่าอาชีพด้วยแปลว่าผู้สนับสนุนด้วย ดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ย ทับลัคนาราศีแสดงว่าคุณเนี่ยจะได้โชคลาภ แสดงว่าคุณเนี่ยจะได้ลาภผลในชีวิตจะแสวงหาลาภผลในชีวิตได้แสดงว่าคุณเนี่ยจะมีผู้สนับสนุน นะ นี่ทายตามภพเรือนเลยนะเห็นไหม อ้าวอาจารย์แล้วโอ้โหอย่างนี้ มันตกลงมันดีหรือไม่ดีฟังอาจารย์แมนแล้วบอกว่าดีนะ คราวนี้มันอยู่ที่ บริบท ของเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นบริบทของเรื่องที่เกิดขึ้นคือเรื่องโชคลาภใช่ไหมคือเรื่องลาภผลในชีวิตเรื่องอาชีพการงานเรื่องผู้สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูใช่ไหม เราเสร็จแล้วพอเรารู้บริบทตรงนี้แล้วเรากลับไปดู character ของดวงดาว พอเรารู้บริบทว่าบริบทนี้เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ หรืออาชีพแล้วเนี่ย มันเป็นดาวอะไรมันเป็นดาวเสาร์ character ของดาวเสาร์คืออะไรคือหนักหน่วงช้านาน อึดถึกทน ลำบาก เหนื่อย <laughs> ภาวะกดดันแล้วก็ภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับนะ เพราะฉะนั้นคุณเอาสองอย่างเนี่ยมารวมกันนะครับ ชาวราศีมีนรวมไปถึงลัคนาราศีมีนนะครับ ตลอด2ปีครึ่งที่ดาวเสาร์ทับเนี่ยนะฮะคุณจะรู้สึกว่า คุณจะมีภาระเพิ่มมากขึ้น คุณอาจจะมีหนี้ก้อนโตครับแต่เป็นหนี้เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ อะไรที่มันเป็น ของที่มูลค่าเยอะๆเป็นภาระที่คุณต้องรับผิดชอบ บางคนผ่อนบ้านเดี๋ยวจะได้ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนที่ดิน หรือ ได้เงินมาก ก็ต้องดูแลครอบครัว บางคนก็อาจจะมีลูก มีภาระเพิ่มบางคนจากโสดกลายเป็นเปลี่ยนแปลงเป็นมีคู่ บางคนเปลี่ยนย้ายที่อยู่ จากเคยอยู่บ้านเช่า หรืออยู่บ้านที่ไม่มีค่าใช้จ่าย เข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่ต้องผ่อนเยอะขึ้น ต้องส่งเอง คือภาระหน้าที่มันมาแต่มันแลกมาด้วยอะไร แลกมาด้วย ของที่เราจะได้นั่นแหละนะครับ การดูเนี่ยไม่ใช่ดูดาวเสาร์อย่างเดียวเราดูนี่แปลแค่ภพเรือนเดียวก็สามารถแปลได้หลากหลายแล้วนะครับ ราศีมีนเนี่ยมีดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวเนี่ย โคจรสถิตเป็นปทุมเกณฑ์นะครับ ในเรือนพันธุปทุมเกณฑ์แปลว่าความสำเร็จที่รอคอย การได้รับการยอมรับการมีหน้ามีตา พันธุแปลว่าบ้านหรือรถยนต์หรือครอบครัว คุณก็จะมีความสำเร็จ จากสิ่งที่รอคอยเช่นบางคนเนี่ยโอ้โหอยากจะมีครอบครัวใช่ไหมก็จะสำเร็จ พอดาวพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์ในเรือนพันธุสำเร็จมีครอบครัว แล้วภาระก็ตามมาดาวเสาร์ทับเลยเห็นไหมคุณอาจจะต้องดูแลหลายชีวิตเพิ่มมากขึ้น บางคนอยากจะมีบ้านสักหลังเป็นความฝันในชีวิต ดาวพันธุแปลว่าบ้านพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์เรือนพันธุแปลว่าสำเร็จเรื่องบ้าน มาพร้อมกับอะไรมาพร้อมกับหนี้ที่ต้องจ่าย 20-30 ปีก็ว่าไปนั่นคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์แปลว่านาน ภาระนะ ถามว่าบ้านเนี่ยผ่อนกัน 20-30 ปีอะนานไหม นานเป็นภาระไหม เป็นภาระ เป็นหนี้สินไหมเป็นหนี้สิน เป็นทรัพย์สิน ไหมก็เป็นทรัพย์สินด้วย แต่กว่าจะเป็นทรัพย์สินได้จริงๆคือก็ต้องปลอดภาระก่อน แต่ก่อนกว่าจะปลอดภาระได้เนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยก็เป็นหนี้สิน เพราะว่าอะไรเพราะเราต้องจ่ายเราไม่มีจ่ายเดือน3เดือนเขาก็มีปัญหาแล้วใช่ไหมนั่นคือหนี้สิน นี่แหละคือดาวเสาร์ เข้าใจไหม กับเรื่องของรถยนต์บางคนเนี่ยบ้านมีแล้วอะไรมีแล้วไม่ต้องซีเรียสแล้ว ผ่อนรถยนต์ต่ำๆก็ต้องมี 3-4 ปีอะถูกไหมบางคนจะไปผ่อน7ปีบางคนมีบอลลูนด้วย <laughs> นั่นแหละดาวเสาร์มันเป็นหนี้ระยะยาว หรือถ้าในทางการเงินรถยนต์เป็นคือหนี้ระยะสั้นแหละแต่มันก็ยาวนะ4ปีอะยาวไหมล่ะ6ปีอย่างเงี้ย ยาวนะยาวนานอยู่ บางคนผ่อน ไม่ไหวเลยนะก็มีนะถ้าคุณบอกว่ารถยนต์เป็นหนี้ระยะสั้นเนี่ยแต่บางคนผ่อนไม่ไหวนะ เห็นไหม ก็เหมือนกันพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์เรือนพันธุจะได้บ้านได้รถนะ แล้วก็มีการผ่อนส่งมีภาระ หน้าที่รับผิดชอบยาวนาน ก็คือดาวเสาร์ทับนั่นแหละ นะครับ ก็ดูกันตรงนี้เสาร์เป็นเรือนลาภะลาภะก็คือสิ่งที่เราได้มานะครับเป็นลาภผลในชีวิตพวกบ้านพวกรถเป็นลาภผลในชีวิตนะครับ นะ เพราะฉะนั้นนะครับถามว่าราศีมีนควรต้องกลัวไหมดาวเสาร์เนี่ย เอางี้ดีกว่าควรจะต้องเตรียมพร้อม หมอแมนใช้คำนี้นะ คุณต้องเตรียมพร้อมแต่ไม่ใช่กลัวนะครับ คุณอาจจะต้องระวังแต่อย่าระแวงนึกออกไหม ระวังได้ระวังไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด คุณจะเตรียมการยังไงถ้าคุณจะมีภาระเพิ่มถ้าคุณจะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเดือนละเป็นหมื่นหรือหลายหมื่นเนี่ย คุณเตรียมเงินสำรองนะครับ6เดือนหรือ12เดือนนะครับในรายจ่ายของคุณในแต่ละเดือนน่ะคุณเตรียมเอาไว้นะครับถ้าคุณมีตรงนี้นะครับ คุณไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ ในช่วงระหว่าง6เดือนหรือ12เดือนถ้าคุณติดขัดอ่ะ คุณยังมีเวลาที่คุณจะคิดอะไรออกได้นะครับวิธีการแก้ปัญหา หรือถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวมันก็มีทางออกนะครับในเรื่องของ financial เรื่องของธนาคารเนี่ยมันมีทางออกแบบเยอะมากๆนะครับขอให้คุณเข้าไปศึกษานะครับ ส่วนถ้าเกิดใครไม่อยากจะได้ คือฉันมีหมดแล้วอ่ะ ฉันมีบ้านแล้วมีรถแล้วมีครอบครัวที่โอเคแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องดูที่ช่วงวัยนะถ้าเป็นวัยที่แบบคุณกำลังจะ ริเริ่ม สิ่งใหม่ หรืออาชีพใหม่เนี่ยนั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นคุณต้องรับบทบาทหน้าที่ภาระที่ต้องดูแลรับผิดชอบค่อนข้างเยอะบางคนนะดาวเสาร์ทับนี่คือเปลี่ยนอาชีพหมอแมนเจอมาแล้วกับตัวเลยนะครับดาวเสาร์ทับ ลัคนาราศีเปลี่ยนอาชีพจ้านะครับแล้วเปลี่ยนอาชีพเป็นอะไรรู้ไหมเมื่อในสมัยอดีต10กว่าปีที่ผ่านที่แล้วนะครับ10กว่าปีแบบหลายๆปีเลยอะ หมอแมนเนี่ยเปลี่ยนอาชีพจาก คนขายของพ่อค้าตลาดนัดนะครับขายของสวยงาม เปลี่ยนอาชีพไปเป็น ทำ รีไซเคิลคือรับซื้อของเก่ารีไซเคิล ซื้อเหล็กซื้อทองแดงซื้อสายไฟ พวกนี้นะครับ นี่แหละคืออาชีพดาวเสาร์ <laughs> อาชีพดาวเสาร์นะคือของเก่าๆนึกออกไหม ราศีมีนนะคุณอย่ากลัวยิ่งถ้าคุณ สมมุติว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะ คุณทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรเก่าๆอ่ะ ของเก่าทุกประเภทเลยอะนะครับแล้วดาวเสาร์มาทับนะ คุณจะยิ่งรวยขึ้นอีกนะฟังหมอแมนให้ดีนะ <laughs> นะไม่รู้นะคนอื่นนะจะทายยังไงนะเสาทับใช่ไหมโอ้โหโทษทุกทายเสาแบบ คือความวิบากกรรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับราศีมีนฟังให้ดีถ้าเกิดคุณทำกิจการหรืองานของคุณเนี่ยเกี่ยวกับดาวเสาร์เช่นธุรกิจรีไซเคิล นะครับอะไรเป็นของเก่าๆนะครับของมือสองของเก่าๆนะครับหรือคุณจะค้าขายที่ดินนะ ธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินลงทุนทำอสังหาริมทรัพย์ รับสร้างบ้านสร้างโรงงานพวกนี้นะ หรือจะทำแบบ ธุรกิจทางการเกษตรอะ ทำกสิกรรมอะ คุณจะรวยขึ้นนะ <laughs> ในระยะ2ปีครึ่งเนี่ยคุณจะรวยขึ้นนะ คือทายกันให้ต้องเข้าใจดวงดาวนะเข้าใจดวงดาวต้องเข้าใจแก่นแท้ของเขา คุณจะรวยขึ้นแต่ถามว่าคุณจะรวยแบบไหนคุณจะรวยแบบโคตรเหนื่อยเลยนะ พูดตามตรงเลยนะครับสมัยที่หมอแมนโดนเสาทับนะแล้วก็ ปรับเปลี่ยน อาชีพไปทำรีไซเคิลนะคุณรู้ไหมว่า เหนื่อยมากๆเลยนะต้องแบกเหล็กแบกสายไฟเองอะทำเองนะครับ ก็ สมัยก่อนเนี่ยคือทำกัน2คนกับภรรยานะเหนื่อยมากๆนะครับเหนื่อยจนรู้สึกว่าโอ้โห ท้อแท้เลยนะ มันเครียดมาท้อแท้มันเหนื่อยมันเนี่ย แต่พอทำไปทำมาโอ้โห เงินดีมากเลย <laughs> นะครับเพราะว่า ถ้าเรา เรียนรู้แล้วก็เข้าใจในธุรกิจของเขาเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของ volume เนาะ ธุรกิจรีไซเคิลจะเป็นเรื่องของ volume จำนวน กินกำไรเนี่ยเล็กๆน้อยๆแต่ ของเนี่ยจะต้องมีจำนวนเยอะนะครับไปส่ง รับในโรงงานแล้วไปส่งในโรงงานที่เขารับเราอีกทีหนึ่งได้เงินมาทีกำไรวันละเป็นหมื่นนะครับ มันหนักมากๆแต่มันก็ได้เงินมากนะฮะเห็นไหม เนี่ยแหละดาวเสาร์เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย หมอแมนจะทายให้รู้นะว่า ในความหมาย โบราณตำราโบราณก็จะทายเนี่ยโทษทุกข์ให้ทายเสาใช่ไหมคำกรนี่น่ากลัวมากถ้าท่านไปฟังที่อื่นนะ เสาทับลักทับจันทร์จะพลันร้ายเกิดวิบัติเสียหายลูกเมียหนีนี่เขาทายแบบนี้เลยนะ แต่นะยุคนี้ยุคสมัยที่ ปี 2025 แล้วเนาะไม่ได้บอกว่ามันจะสบายแล้วก็ราบรื่นไปทุกอย่างนะไม่ได้บอกอย่างนั้นดาวเสาร์มาพร้อมกับความหนักนั่นคือ character ของเขามาพร้อมกับความเครียดนั่นคือ character ของเขาภาระหน้าที่ความรับผิดชอบคุณจะเยอะมากๆนะครับคุณอาจจะมีภาวะที่กดดันในหลายๆอย่างมีความเครียดบางคนเนี่ย ในเรื่องสุขภาพอาจจะถึงขนาดเป็นไมเกรนนะปวดหัวเครียดไมเกรนบางคนจะหนักถึงขนาดเป็นซึมเศร้านะครับแต่คุณเชื่อไหมว่า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและคุณจะพบกับอีกหนึ่งบทในชีวิตนะครับเป็นความสำเร็จ ถ้าไม่เป็นความสำเร็จในเรื่องของชีวิตในเรื่องของวัตถุคุณจะสำเร็จในเรื่องจิตวิญญาณเลยนะดาวเสาร์นี่จะเป็นดาวนักคิดนะ ดาวนักคิดนะครับจะคิดจนตกผลึกคิดเยอะคิดมาก <laughs> แล้วก็ตกผลึกนะครับโดยเฉพาะทำไมถึงบอกว่าตกผลึกแล้วมันจะกลายเป็นการเรียนรู้นะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านของราศีมีนหรือลัคนามีนนั่นคือดาวพฤหัสเขาเรียกว่า ดาวโจรมาอยู่บ้านพระพูดง่าย โจรอยู่บ้านพระเป็นไง มันก็ค่อยๆซึมซับไปแหละ สักพักก็ดีเห็นไหมเรื่องของแนวความคิดเหมือนกันคุณอาจจะเกิดภาวะเครียดกดดันใช่ไหมเป็นทุกข์นะ แต่สุดท้ายแล้วคุณจะได้เรียนรู้ จากความเครียดความกดดันความทุกข์นั้น นะครับได้เรียนรู้แล้วก็รู้สึกว่า ใจก็จะสบายมากขึ้นนะครับเข้าหาธรรมะช่วยได้ นะครับ เนี่ยราศีมีนเห็นไหมเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะลาภะแปลว่า โชคลาภแล้วก็ลาภผลในชีวิตใช่ป่ะคุณจะแสวงหาโชคลาภได้อย่างไรอ่ะบางคนอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็แล้วแต่บุญภาวาสนาส่ง นะแล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับ ถ้าอยากได้แนวทางก็ติดตาม <laughs> ติดตามช่องนี้เอาไว้แหมพูดแล้วขำนะครับในแง่ของความเป็นจริงอ่ะมันน้อยคนใช่ไหมที่คุณจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยเรื่องของโชคลาภและการถูกหวยอ่ะใช่ป่ะมันก็ต้องทำมาหากินกันเพราะฉะนั้นเรื่องของอาชีพการงานต่างๆยังเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวเสาร์ทับนะ3 เดือนแรกนะคุณจะเริ่มเห็นวี่แววในการเปลี่ยนแปลงแล้วหรืออาจจะได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับบางคนเปลี่ยนอาชีพเนาะบางคนจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวเรื่องของภาระหน้าที่อะไรเพิ่มขึ้นมานะครับคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณได้คิดไตร่ตรองแล้วก็ reset อะไรบางอย่างนะเหมือน reset ระบบนะแล้วก็ เป็นช่วงที่ เหมือนคุณจะมีเวลาในการที่จะเตรียมตัวแล้วก็รับมือนะครับกลับมาคิดกลับมาวางแผนนะครับดาวเสาร์เนี่ย จะมนก็คือหยุดนิ่งแล้วจนถอยหลังเข้าราศีกุมเนี่ย6 เดือน นะครับ ใน3 เดือนแรกเนี่ยดาวเสาร์จะอยู่กับคุณนะก็คือตั้งแต่19พฤษภาคม68ไปจนถึง23สิงหาคม68นะครับ ก็นับได้3 เดือนนะ ดาวเสาร์จะอยู่กับคุณก่อนหลังจากนั้นดาวเสาร์จะ หยุดนิ่งจนถอยหลังไป เข้าสู่ราศีกุม6 เดือน ตั้งแต่วันที่23สิงหาคมนะครับ แล้วดาวเสาร์จะกลับมาหาคุณอีกทีหนึ่ง13กุมภาพันธ์69นะครับ เขาจะกลับมาอีกตรงนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดที่มาแล้ว ยาวๆแล้วนะครับอยู่ยาวจนปี71เลย นะฟังให้ดีนะ อยู่ยาวถึงปี71นะครับ เดือนเมษายน12เมษายนปี71นะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยดาวเสาร์ไม่ได้อยู่กับเราแป๊บเดียวเขามาทับลัคนาราศีนะครับอะไรที่ดูทรงแล้วเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของ ภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลเนี่ยอันนั้นคือดาวเสาร์ทั้งหมดนะครับ ในส่วนที่พึงระวังนะ ดาวเสาร์เนี่ย มันเป็นความแพนิคหรือกดดันหรือว่าความทุกข์ด้านสุขภาพได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสำหรับทุกเพศทุกวัยก็ต้องทายกันเรื่องสุขภาพต้องให้ระวัง นะครับราศีมีนเนี่ย หนึ่งเลยระวังเรื่องเครียด ระวังไมเกรนระวังในเรื่องของ โรคผิวหนังต่างๆนะโรคผิวหนังโรคกระเพาะนะครับ กระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อต่างๆระวังนะหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือว่าการปวด แขน ปวดขาปวดเข่าปวดหลังปวดเอวกระดูกกระเดี่ยวเนี่ย มาหมดแหละ ดาวเสาร์เนี่ยนะ ก็ระมัดระวังออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ยดาวเสาร์เลย โดนเสาร์ทับนี่ออฟฟิศซินโดรมมาโรคกระดูกมา โรคข้อโรคเอ็นต่างๆมานะ แล้วก็โรคเครียด นะใครที่เสี่ยงแบบความการเป็นซึมเศร้าอะไรพวกนี้นะลองไป ลองหาลองคุยกับแบบ จิตแพทย์นะครับ ไม่ได้บอกว่าคุณจะเป็นบ้านะจิตแพทย์เนี่ยต่างประเทศเนี่ย เขาพบจิตแพทย์กันแบบแพร่หลาย มันเหมือนให้เราบำบัดมีเพื่อนคุยให้ได้ระบายออก นะครับเพราะนั้นเป็นเรื่องธรรมดา เราลองหาคนคุยหาจิตแพทย์คุยเนี่ยจะช่วยได้บางทีคุณเสียตังค์ให้จิตแพทย์แล้วเนี่ยมันทำให้ ดวงที่มันจะป่วยเนี่ยมันถูกบั่นทอนไปเลยนะ มันเป็นการแก้ดวงอย่างหนึ่งนะครับ นะดวงความเครียดไมเกรน ซึมเศร้าอะไรพวกนี้ อาจจะมีมานะครับปวดแขนปวดขาปวดเข่ากระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อ ออฟฟิศซินโดรม นะพวกนี้แหละ <laughs> นะก็ประมาณนี้สำหรับดาวเสาร์ กับราศีมีนนะครับ ถ้าท่านฟังมาตรงนี้จะเห็นว่ามันมีทั้งดีทั้งเสียนะคละเคล้าแต่รอบนี้ดีมากๆแล้วนะ <laughs> คือทุกครั้งราศีมีนถ้าโดนเสาร์ทับ ท่านต้องรู้เลยว่ามันจะต้องมีเหมือนภารกิจอะไรให้ต้องทำสักอย่างหนึ่งนะภารกิจบางอย่าง รอบนี้โชคดีมากที่พฤหัสก็เดินเป็นปทุมเกณฑ์ นะครับ <laughs> แล้วก็ ราหูเนี่ยเป็นวินาศ การที่แบบจะถูกลวงหลอก ถูกหลอกถูกโกงเรื่องคดีความเนี่ยมันเป็นวินาศไปหมด ก็ไม่ต้องห่วงแล้ว นะสบายๆไป ข้อดีก็คือดาวประจำตัวเป็นปทุมเกณฑ์เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็ตามนั้นนะครับนี่คือลัคนาราศีมีน ในวาระที่ดาวเสาร์ยกย้ายก็ถือว่า โชคลาภลาภผลในชีวิตมาพร้อมกับภาระความรับผิดชอบที่ใหญ่หลวง ก็ สู้ๆครับ